ใช่แล้ววันนี้ vlog เราจะเกี่ยวกับรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบรถที่บ้านค่อนข้างเยอะทำยังไงไม่ให้มีรอยทำยังไงไม่ให้รถหมองถ้าใครติดตามเรามานานมากๆก็จะรู้ว่าแบบเราพารถไปหลายที่หลายจังหวัดมากๆเคล็ดลับของที่บ้านของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอีกรอบนะคะกับ vlog ของเรา วันนี้ดูจากข้างหลังก็หน้าตาก็อาจจะคุ้นๆกับ vlog ที่ทุกหลายๆ คนเคยดูนะคะ ก็ใช่แล้ววันนี้ vlog เราจะเกี่ยวกับรถอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแบบการดูแลรถ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบรถที่บ้านค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นสีขาวหมดเลยทำยังไงไม่ให้มีรอยทำยังไงไม่ให้รถหมองหรือแบบไม่ให้รถเหลืองขึ้นอะไรแบบนี้ก็วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับของที่บ้านของเรานะคะ ก็คือแบรนด์ Autozkin นะคะรถที่บ้านทุกคันออกจากโชว์รูมมาก็คือต้องไปเข้าไปเคลือบฟิล์มก่อนเลย เพื่อที่จะแบบป้องกันรอยป้องกันนู่นนี่นั่นให้เวลาแบบมีอะไรเกิดขึ้นกับรถอะไรอย่างนี้ก็จะได้ไม่เป็นรอยนะคะ พูดมาขนาดนี้ก็ต้องพูดหน่อยว่าแบรนด์ Autozkin คืออะไรนะคะ ก็เขาเป็นแบรนด์ฟิล์มปกป้องแบบป้องกันรอยอะไรแบบนี้ที่มาจากญี่ปุ่นเนาะspecialize ทางด้านนี้มามากกว่า 12 ปีแล้ว ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราแบบค่อนข้างไว้ใจแล้วก็ทุกคนในบ้านก็ค่อนข้างแบบเชื่อใจในแบรนด์นี้มากๆ คุณสมบัติหลักๆ เลยนะของแบรนด์นี้ก็คือ 1 มันเป็น self healing film ก็คือถ้าสมมติเราไปทำรถแบบโดนขูดเป็นรอยขนแมว หรือว่าเป็นรอยหินแบบหินกระแทกรถมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ความร้อนเป่าไปที่ฟิล์มอะฟิล์มเขาจะกลับมาเหมือนเดิม ก็คือรถอะไม่ได้เป็นรอยแต่เป็นรอยที่ฟิล์มมากกว่า แล้วก็ข้อ 2 นะคะก็คือเขาสามารถกันแสงแดดได้ ก็สำหรับรถที่บ้านคือทุกคันเป็นสีขาวหมดเลยใช่ไหมมันก็คือแบบเหลืองค่อนข้างจะง่ายกว่าสีอื่นมากๆ แล้วถ้าสมมติเราติดฟิล์มนี้ไปอะมันก็จะป้องกันแบบไม่ให้รถเราเหลือง หรือว่าไม่ให้รถเราแบบไม่ให้รถเราหมองขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วฟิล์มของ Autozkin นะคะก็จะเป็นฟิล์มที่มีแบบเอกสิทธิ์ของตัวเองเลย เขาอะพัฒนาฟิล์มมาจากการเคลือบปกป้องผิวเรือ พวกแบบเรือยอชต์เรือสำราญอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็เอามาผสมผสานเข้ากับ clear urethane นะคะทำให้ฟิล์มของเขาอะหนา คือแบบหนาแต่มันไม่ได้แข็งนะทุกคน มันคือหนาที่มีแบบความยืดหยุ่นสูงมาก แล้วก็ที่เราพูดไปว่ามันป้องกันรอยขีดข่วน ป้องกันแสงแดดอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนั้นมันก็ยังมีเรื่องการป้องกันการเกาะของคราบน้ำคราบสกปรกแล้วทำให้มันง่ายต่อการล้างมาก ก็คือเราอยู่บ้านเราสามารถล้างเองได้อะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบสะดวกมากๆๆๆๆเลย ก็จะมาถามคุณพ่อกันนะคะ คนที่ใช้จริงๆ แล้วก็เป็นคนเลือกแบรนด์นี้สำหรับรถที่บ้านทุกคันจริงๆ ว่าประสบการณ์เป็นยังไง
จริงๆ คนที่ รักรถนะก็คง รถเป็นรอยนิดเป็นรอยหน่อยก็คงรู้สึกไม่สบายใจแบบว่าไม่อยากให้รถเป็นรอยอะไรเลยแต่รถในบ้านเนี่ยทุกคันที่ส่วนใหญ่จะติดฟิล์มหมดออกจากโชว์รูมมาก็อันดับแรกเลยต้องส่งไป ให้ Autozkin เขาติดฟิล์มหมดที่ดีส่วนดีของ Autozkin คือเขามี pattern ของรถอยู่แล้วนะครับติด พอดีรถหมดทุกคันนะครับก็จากประสบการณ์จริงที่เกิดว่ารู้สึกว่า ถ้าเกิดไม่ได้เคลือบฟิล์มนี่เราคงโอ้โหเสียดายแย่เลยก็คือตอนขับอยู่บนทางด่วนแล้วมีหินรถแซงขึ้นไปแซงซ้ายมุดซ้ายปกติหินขึ้นมาโดนกระจกหน้าเป็นรอยเป็นจุดๆเราอยู่ในรถเนี่ยเรารู้สึกเฮ้ย มันอย่างนี้เลยเหรอมันต้องเปลี่ยนกระจกแล้วเหรอเนี่ยอะไรรถใหม่ๆเลยนะก็
ตอนนั้นคันไหนเซนนา
เซนหน้าคันนั้นเซนหน้าก็เลยคิดว่าเฮ้ย แล้วก็นึกแซดอยู่ในใจนะว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะก็พอดีปัด ฝนมันลงเม็ดปัดที่ปัดน้ำฝนไปมันหายไอ้จุดใหญ่ๆที่เป็นจุดๆมันหายเอ้ยนึกได้รถเราเคลือบฟิล์มนี่หว่าก็ลงมาดู ก็ไม่เป็นไรแต่กลับมาก็ทำเอาไดร์เป่านิดๆหน่อยๆมันก็หายไปหมดไม่มีอะไรกระจกจริงๆไม่เป็นแผลไม่เป็นรอยเลยก็อันนี้ทำให้เลยรถทุกคันที่ออกมาอันดับแรกเลยผมติดฟิล์มก่อนกระจกหน้านี่สำคัญมากนะเพราะกระจกหน้าจะเป็นจุดที่โดนหินเวลาโดนเข้ามาเนี่ยเรามันอยู่ในสายตาเราจะรู้สึก
อืม
มันติดใจกับสายตาไอ้ตรงเนี้ยตลอดแต่ถ้ามันกระจกมันไม่มีอะไรเลยมันก็จะรู้สึกขับสบายขึ้น
นี่คือความเห็นจากคุณพ่อนะคะแล้วก็ประสบการณ์จริงจากการใช้งานนะคะ ฮะ ฮะ ยังพูดไม่ทันจบเลยโอเคเราจะไปกันต่อนะคะก็ต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะก็จะเป็นG-Wagon เนาะแต่ว่าก็คือจริงๆแบบอยากพูดกับรถแต่ว่าก่อนที่เราจะถ่าย vlog แป๊บหนึ่งคุณแม่ก็คือขับรถออกไปเลยไปเล่น surfboard หรืออะไรสักอย่าง ก็ที่จะพูดถึงก็คือทุกคนอาจจะรู้ว่าแบบG-Wagon เป็นรถที่ค่อนข้างแบบลุยมากๆแบบไปได้ทุกที่ด้วยความที่รถมันเป็น G-Wagon อะทุกคน <laughs> ก็แล้วก็ถ้าใครติดตามเรามานานมากๆก็จะรู้ว่าแบบเราพารถไปหลายที่หลายจังหวัดมากๆแบบขึ้นเหนือล่องใต้นู่นนี่นั่นไปมาหมดแล้วหลังจากที่เราติดฟิล์มใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ต้องคอยระแวงเวลาเราไปแบบออฟโรดหรือไปแบบที่ที่แบบถนนมันไม่ได้ดีที่ที่มันแบบมีเศษนู่นนี่นั่นกระเด็นขึ้นมาหรืออะไรแบบเนี้ยก็ค่อนข้างจะแบบสบายใจว่าแบบรถเรามันจะไม่เป็นอะไรแล้วก็ใช้แบบรถได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นอะแบบขับได้โดยที่แบบไม่ต้องคอยระวังเรื่องแบบเรื่องรอยเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ วันนี้เราก็ถือโอกาสนะคะทุกคนวันนี้คุณพ่อให้รถสไลด์มาเอา 720S ไป maintenance อะไรแบบนี้แล้วก็เลยจะถ่ายให้ดูไปเลยว่าแบบแบรนด์ที่เราอยากแนะนำให้ทุกคนรู้ว่าแบบมันดีจริงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็คือมีพี่ๆเขากำลัง ดูแลความเขาเรียกว่าอะไรความเรียบร้อยอยู่เพราะว่าคุณพ่อบอกว่ามันมีแบบตรงนี้ไม่โอเคเขาก็แบบแก้ให้เลยทันทีนะตรงนี้เลยแล้วกำลังรอ720ขับออกมาจากตรงนี้นะคะทุกคนแต่ว่าคุณพ่อก็คือใช้เวลานานมากไม่รู้หายไปไหนแล้วอุ๊ยมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรถยกของทางแบรนด์นะคะ ที่เขาจะเอามาเพื่อจะแบบเอารถของเราไปติดฟิล์มไปเคลือบฟิล์มอะไรแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ข้างในก็คือมีแอร์ด้วยทุกคนมาดู มันมีแอร์เห็นไหมทุกคนมันอยู่ตรงนั้น แล้วก็คือมันเป็นรถยกที่เอาไว้สำหรับแบบซุปเปอร์คาร์โดยเฉพาะแบบคนที่รักรถมากๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการ take care รถที่แบบ แทบจะแบบดีที่สุดที่เคยเจอมาแล้วนะคะ นี่ก็คือล็อกไว้ค่อนข้างดีเลยนะทุกคนดูที่ล็อกของเขาใช่ไหมเพื่อที่จะให้รถเราแบบปลอดภัย อยู่บนรถสไลด์ นี่เขาทำแบบนี้ ก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่บ้านเราเลี้ยงหมาค่อนข้างเยอะเนาะแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบพาหมาออกไปข้างนอกพาไปเที่ยวอะไรแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรสบายใจมากขึ้นก็คือฟิล์มของ Autozkin เพราะว่าเล็บของน้องหมาก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติตะกายรถหรือโดนรถไปมันเป็นรอยแน่ๆแบบเป็นรอยแน่นอน พอมีฟิล์มก็คือทำให้เรารู้สึกแบบเอาหมาไปได้แบบทุกตัวในบ้านสามารถขึ้นรถได้ทุกคันเลย <laughs> อะไรประมาณนี้ก็ดูเล็บน้องหมาดิทุกคน มันแบบยาวมากแล้วถ้าขูดรถเข้าไปอ่ะ ร้องไห้เลยนะ แบบคนรักรถจริงๆก็คือแบบร้องไห้น้ำตาไหลเลยอะเพราะมันต้องเป็นรอยแบบอย่างเงี้ย get ป่ะเออแล้วก็ แอบโชว์เสื้อทีมของคุณพ่อ นี่นี่นี่ เจ้าของทีมมาแล้วค่ะ นี่เสื้อทีม
เสื้อใหญ่ไปต้องมีการ crop นิดหน่อย
หนังยาง หนังยางข้าวแกง ไป อันนี้พี่เขากำลังติดตั้งฟิล์มอยู่แล้วก็ มีเมื่อกี้ก็คือทำความสะอาดรถไปให้ด้วยอะไรแบบนี้ ก็คือเขาจะมีบริการดูแลหลังการขายนะคะ หรือว่าก็คือ after care service นั่นแหละสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างเพิ่มความมั่นใจให้เรา เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้ เพราะว่าแบบเออถ้าเราเอารถไปโดนอะไรมาแบบเป็นรอยนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเรียกเขามาดูได้ว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันเป็นรอยแบบช่วยแก้ช่วยอะไรทำอะไรได้ไหมอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบมั่นใจเนาะเพราะเขามีแบบ 5 year warranty เลย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจติดตั้งฟิล์มแบบที่เราติดมาของ Autozkin ก็สามารถแบบติดต่อเขาไปได้เลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บเลยเนาะ ก็สำหรับ vlog วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็พามาดูว่าที่บ้านเราดูแลรถยังไง ก็สำหรับคนที่รักรถอยากแนะนำมากๆว่าควรจะเอารถไปติดฟิล์ม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเราสามารถเห็นได้ทุกวันอะถ้าสมมติเราขับรถอยู่แล้วมันมีรอยมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไม่สบายใจ แต่ถ้าเราติดฟิล์มอะไรอย่างนี้ไปก็คือค่อนข้างจะหายห่วงเรื่องนั้นมากๆ นั่นแหละก็จบคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดู Thank you for watching บ๊ายบาย.